วัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่เกม ARBS กันแล้วนะฮะหรือว่า Animal Revolt Battle Simulator โอ้โห กูไม่ได้เรียกชื่อเต็มอย่างยาวนานนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าวันนี้เรากลับมาเล่น mod กันอีกแล้วนะครับ จากซีรีส์ skibidi ซึ่งก็บอกเลยว่าคราวที่แล้วเราเล่นกองทัพแคเมล่าไปนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกองทัพ TV Man กับ Speaker Man นะครับนี่โอ้โหดูหัวหน้าใหญ่นะครับโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะดูดิพอเป็นร่าง mod คือแบบแต่งเต็มองค์ทรงเครื่องไปหมดเลยดูนะครับ ส่วน Speaker ก็ยังดูโง่เง่าเหมือนเดิม <laughs> สงสัย Speaker เนี่ยไม่ได้โดนอัปเดตมาด้วยนะฮะ แต่ดูตัวอื่นดิโคตรเท่เลยดู TV Woman ถือดาบสมุไรโคอ่ะ โอ้โห แล้วไอ้หมอนี่นะครับ โอ้โห แล้วก็ที่สำคัญมีฉันด้วย ฉันคือ Dark Speaker แต่ฉันก็ตายไปแล้วล่ะในซีรีส์จริงอ่ะ โอเค เอาล่ะ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า ซึ่งกองทัพแรกที่มันจะต้องเจอนะครับก็นั่นก็คือกองทัพหมูเด้ง นี่พวกเราหมูเด้งนะครับ <laughs> กองทัพหมูเด้งหรือว่าฮิปโปแคะ <laughs> โอเคพวกเราโจมตีไป โอ้โหดูท่ามันเดิน <laughs> ท่ามันเดินมันน่ารักมากดูดิพวกเราขามันสั้นๆดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะครับนะโอ้โหตาย <laughs> ไม่หมูเด้งกูอ๋อ หมูเด้งโดน missile โอ้ไม่น่าจะรอดดูไอ้หมอนี่เดี๋ยวโอ้โหเอาพลังนี่ไปกินไส้พวกหมูเด้งรำคาญโว้ยตอนนี้แกดังกว่าฉันแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลย จัดการหมูเด้งนะครับโอ้โหดูแต่ละตัวปล่อยเลเซอร์ขนาดยักษ์นะครับดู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 โอ้โห Titan TV Man ปล่อยพลังจากหน้าอกนะฮะ ตายไม่มีทางรอดหรอกแบบเนี้ย หมูเด้งบอกหมูเด้งทำอะไรผิดอ่ะหมูเด้งทำอะไรผิด เอาล่ะตอนนี้น้องหมูเด้งนะครับ ตัวมันไม่เล็กแล้วนะครับนะ มันมีตัวหนึ่งที่เหลือรอดไปได้ โอ้ใครที่สังหารพี่น้องของผมไป ผมจะแก้แค้น ซึ่งผมจะแต่งอาวุธให้หมูเด้งนะครับนะ โอ้หมูเด้งบอกข่าวดี หมูเด้งมีคนมาช่วย หมูเด้งจะเอาปืนบาซูก้าขนาดยักษ์นี่ปืนกลหนัก โอ้แล้วก็ missile ติดอยู่หลังก้นนี่ และหมูเด้งก็จะใส่แว่นด้วย แว่นสุดจ้าบนี่ แล้วตาน้องหมูเด้งก็จะกลายเป็นตาโกรธนะครับนะ ตาสีแดง หมูเด้งมาจากแถบครับผม หมูเด้งสามารถทำอะไรได้อีกอ่ะพ่นไฟได้รอบทิศนะครับนี่ ใครที่อยู่ใกล้มันมึงเจอไฟแน่ ไฟโรกันจากน้องหมูเด้ง กูไม่รู้แล้วตอนนี้ตัวมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ที่รู้ก็คือ ไม่มีใครสู้หมูเด้งได้ แก้แค้นให้กับเผ่าพันธุ์ตัวเอง นี่นี่นี่โอ้โหเอาเลยเว้ยอ่ะ กูลืมอีกแล้วใส่หมดอุ้ยแต่ตัวมันโคตรโหดเลยว่ะดูดิดูดิ เอาล่ะตอนนี้หมูเด้งพร้อมแล้ว อาวุธของหมูเด้งเต็มไปหมดทั้งร่างกายและจิตใจ หมูเด้งพร้อมสังหาร พวกที่มันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พี่น้องของหมูเด้งขอโทษทีนะพวกแกมันน่ารักเกินไปขอโทษที หมูเด้งจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแบบนี้อีก เอาล่ะตา ยนะครับหมูเด้งหมูเด้งโอ้หมูเด้งปล่อย missile ไปแล้วว่ะโอ้โหมาดิครับหมูเด้งเวอร์ชันโรคจิตนะครับโอ้หมูเด้งหมูเด้งโกรธแล้วหมูเด้งมีแต่โทสะในหัวตอนนี้ไม่มีใครจะหยุดยั้งหมูเด้งได้นะครับพวกเราหยุดยั้งหมูเด้งแล้วเข้าไม่งั้นเราจะซวยกันหมดนะครับหมูเด้งมันโกรธว่ะนี่พวกเราฟันหมูเด้งโอ้หมูเด้งก็ยังแพ้อยู่ดี โอ้โหไม่มีใครฆ่าพวกนี้ได้เลยว่ะไอ้พวกนี้แข็งแกร่งมากนะเนี่ย ต่อมาหมูเด้งบอกหมูเด้งไม่ยอมหรอกหมูเด้งเอานี่ Giant Skeleton มาช่วยไปเลย Giant Skeleton ลุยมัน อ้าวชิบหายกูโดนลุมช่วยด้วย เอ๊ะแล้วต่อมาเจ้าหมูเด้งบอกจะไปยอมที่ไหนเล่านี่เอากองทัพโครงกระดูก Giant มาช่วยด้วยจัดการมัน ไปเลยแก้แค้นให้กับเผ่าพันธุ์ของผมรุยเอาละเว้ยนะครับคราวนี้จะสู้ได้หรือเปล่าผมว่าอาจจะสู้ได้ก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันคือตัวละครเวิร์กช็อป พวกแล้วทำตามที่หมูเด้งสั่ง <laughs> ไอ้หมูเด้งมันมีเพื่อนเป็นโครงกระดูกยักษ์ได้ไงวะเนี่ยโอ้เจ้าหมูเด้งบอกคู่เป็นไงล่ะคราวนี้ฉันถือไพ่เหนือกว่าไอ้พวกกระจอกนะครับ ตายหมดยกแก๊งนะครับแต่ไอ้นี่เอาทำไมพลังมันยังค้างอยู่วะเนี่ยดูดิ แล้วต่อมานะครับกองทัพทีวีกับ Speaker Man นะฮะจะต้องมาเจอกับเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ ข้าคือตัวละครที่มาก่อนหน้าแกประมาณ1คลิปพวกฉันมีจำนวนเท่าๆกับแกนั่นแหละมาดูกันว่าพวกแกกับพวกฉันใครจะโหดกว่ากันโอ้โหและรู้สึกว่าอัปเกรดอาวุธใหม่ด้วยนะฮะดิ เอาดิมาเจอกันเลยนะครับนะ1 2ไป พวกเราแคมเมล่าลุยมันดิเอาแล้วเว้ยโอ้โหสู้กันเองนะครับนะทั้งที่เป็นพวกกันดิโอ้โห มีขึ้นของ Speaker ด้วยนะครับดิยิงกันแล้วยิงใส่กันแล้ว ฝั่ง TV Man ว่าไงโอ้โหถือดาบไล่จ้วงเลยนะครับนะ เป็นไงล่ะเจอ Speaker Woman นี่ดาบกับดาบเจอกันไว้ให้ ฟันมันลูก นะครับ โอ้โหแต่รู้สึกว่าอุ๊ยฝั่ง TV Man Titan นะเฮ้าแพ้ไว้เฮ้ยตอนนี้เหลือ Speaker อย่างเดียวนะครับกับเจ้าทีวีที่ปล่อยเลเซอร์ได้หลายเส้นเอาแพ้ฝั่งแคมเมล่าเฉยอะ เอาครับต่อมานี่คือศึกชิงความโหดนะครับนะผมจะเอาตัวละครที่ตีระยะประชิดนะครับของเผ่าแคมเมล่าเจอกับดี Speaker ดูนะครับดูซิว่าสองฝั่งนี้ใครจะโหดกว่ากันเอาละเริ่มมาแล้วนะครับนะคิริโตะโหเวอร์ชัน glitch นะครับนะโอเคมาเจอกับ Dark Speaker ฟาดไป ตีมันย่าเฮ้อแกสู้ฉันไม่ได้หรอกแม่งมั่วมากนะครับนะ มันตีกันเฉยๆดีหว่ามันไม่มี skill อะไรเลยดีหว่าไอ้พวกบ้าที่โอ้ยเหมือนนักเลงแม่งเอาดาบมาฟันกันซะมากกว่านะครับดูดินี่แหละ ฟันพลัง ดาบแปรรูปย่าฟันมัน อ้าวไม่นะคิริโตะ เวอร์ชัน glitch กูตายแล้วเหรออ่ะอ้าว อ้าว ฝั่งแคมเมล่าชนะเว้ยเฮ้ย
ไม่มีใครสู้ดาบของฉันได้ ดาบของฉันนี้มันเป็นใบเลื่อย เอาแค่ดาบคิมิโนโตะมาน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เอาละท่านผู้ชมต่อมากองทัพ skibidi จะต้องมาเจอกับ ข้าคือแคทแนบ <laughs> ข้าจะพ่นปากของฉันให้พวกแกนั้นสลบเลย เพราะว่ากลิ่นปากของฉันนั้นเหม็นยิ่งกว่าตดซะอีก <laughs>
กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะครับท่านผู้ชม
เอาล่ะแต่ไปดูกันนะครับว่าใครจะโหดกว่ากัน เดี๋ยวได้รู้ เดี๋ยวได้รู้ <laughs> อ้าวเฮ้ยไอ้ลูกน้องของฉันเฮ้ยไอ้พวกเรา Poppy Playtime ทำไมมึงยืนนิ่งแบบนี้วะเนี่ย
เอาบักสังงันนะครับนะ
เดี๋ยวฉันลุยคนเดียวก็ได้มาเลยข้าคือปีศาจแห่งเกม Poppy Playtime <laughs> พ่นปาก โอ้พวกเราหมิ่นเว้ยหมิ่นหมิ่น กินปากข้าคืออาวุธ
โอ้เรียบร้อยตายหนึ่ง ไม่นะแตกหนึ่งแล้วไม่เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ เฮ้ยมึงยืนอยู่เฉยๆมึงตกได้ไงวะ
โอ้หมิ่นปากเว้ยไอ้หมอนี่ปากโคตรหมิ่นเลยปีกินปากมันเหมือนขี้เลยอ่ะของกูเพิ่งกินขี้จากส้วมมนุษย์มา โอ้พวกเรารู้สึกว่าไอ้หมอนี่จะฆ่าไม่ตายหนังมันเหนียวมากแถมยังปากเหม็นอีกต่างหากไม่รู้จะจัดการกับมันยังไงแล้ว ข้าไม่มีทางตายหรอกไอ้พวกซื่อบื้อข้าจะพ่นปากอย่างนี้จนกว่าแกจะเหม็น พวกเราดิยิงเลเซอร์ใส่มันไกลๆก็พออย่าไปเข้าใกล้มันเลยปากมันเหม็นมากนะครับแอะแอะกูตาย
เอาละท่านผู้ชมต่อมาเจอกับเราเผ่ามนุษย์นะครับนานดีซึ่งบอกได้ว่าคราวนี้ผมจะลงสนามด้วยเพราะว่าผมจะเป็นผู้เล่น
เฮ้อ
เอาละไปพวกเราแก๊งบัวดำต่อยมันโอ้โหไม่น่าจะสู้มันได้นะ
โอเคแสดงว่าขึ้นอยู่กับผมแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง
อ้าวแต่กูลืมไปว่ากูเล่นไม่ได้ดีกว่าเพราะว่าผมไม่ใช่ player หนึ่งนะครับโอ้เซ็งเป็ดเลย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้า อะไรวะเนี่ย เอ้า ไททันทีวีแมนพวกมึงแพ้มนุษย์ได้ยังไงมนุษย์แบบพวกนี้ด้วยนะดูดิ
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวฉันพาไปเข้ากระท่อมเร็วเข้าไปเร็ว
เอาละท่านผู้ชมงั้นต่อมาเปลี่ยนแผนละกันนะครับนะผมเล่นเป็นไอ้ตัวนี้ละกันอะเล่นไปเล่นกดเล่นเล่นยังไงวะเอ้าทำไมกูเล่นไม่ได้ ฮึบมาแล้วมาเก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธนี่ไอ้พวกโง่นี่ตายตาย เอาเร็วเดี๋ยวฉันจะช่วยพวกแกเองนะไอ้พวกเรา Titan Speaker ทั้งหลายนี่ยิงยิงยิงเครื่อง teleport เครื่อง teleport teleport กูไปสักที่หนึ่งแล้วเข้าอ้าวไม่ได้ teleport ดีกว่ายิงยิงโอ้โหกูต้องเจอกับหน่วยรบคอมมานโดนะเนี่ย มันใส่ชุดเกราะด้วยเรายิงมันไม่เข้านะครับแอะอ้าวกูตาย กูตาย แล้วท่านผู้ชมต่อมานะครับเจอกับกองทัพ ชายชาติชาตรี
อาสีมาสมาตนตา
โอ้ชิบหายแล้วกองทัพพี่โตโอ้โหตัวมันเริ่มเลยดูอีกตัวหนึ่งดิ
พอเสร็จทริปนี้เนี่ยนายไปบ้านพักฉันไหม
อ๋อฉันว่ามันฟังแล้วดูใจเกเรยังไงไม่รู้เอาล่ะแต่ยังไงไม่รู้นะครับมาพวกเราเอาสีมาสอบมาต้นต่อรุมใจเกเรพวกนี้นะครับโอ้โหเอาละนะครับตอนนี้ระหว่างตอนที่สู้กันนะครับผมขอเป็นไอ้หมอนี่ละกันเอาเร็วเราต้องช่วยพวกเขาแล้วเข้าไม่งั้นไอ้พวก skibidi ตายจากแก๊งพี่โตแน่นอนรุมลงทันนะครับนะโอเคเอาล่ะเก็บแม็กเก็บแม็กเก็บแม็กยิงปืนเลเซอร์โอ้โหพี่โตแม็กเต็มไปหมดเลยศพพี่โตเต็มไปหมดเลยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยรู้สึกว่าพวกเราจะสู้ได้ว่ะอ้าวตะกี้นะกองทัพมนุษย์ตัวเล็กๆเองกลับสู้ไม่ได้นะฮะ งั้นก็เจอกับ ฝูงเมกาโลดอนกัดมันเลยลูกนะครับโอเค เท่านี้น่าจะไม่รอดนะแก๊งไททันของผมนะครับนะไปเร็วพวกเราเอาเลเซอร์จัดการมันพวกเราม้วนพวกเราจะกินมันกวาดมันให้ตก map ไปเลยโอ้โหดูแต่ละตัวนะครับไม่น่าจะรอดว่ะไม่น่าจะรอดพวกนี้รอดไหมเนี่ยดูดินี่เลเซอร์รู้สึกพวกนี้เมกาโลดอนหนังมันเหนียวมากมันจะทำให้เราตกตึกโอ้โหเรียบร้อยกูตายแน่แอะเอากูยังไม่ได้เล่นตัวกูเลยเอาเฮ้ยนะครับพวกเรารุมกินมันโอ้โหดูดิดูดิ ตอนนี้ฉันอยู่ในท้องของมันแล้ว Speaker Woman บอกฮะ ฟาดมันลุมฟาดมันเอามันให้ตายแล้วเข้าโอ้โหรู้สึกว่าตัวใหญ่สุดมันน่าจะโหดสุดเลยมันพยายามจะกิน Speaker Woman เข้าไปนะครับนะแต่ TV Man ก็บอกว่าโอ้ยอย่ากินแฟนของฉันนะเว้ยเอ้ยไอ้บ้าจิ้มท้องมันแล้วเข้าจิ้มท้องมันมันจะกินเราเราก็จิ้มท้องมัน ให้มันกระเพาะอักเสบไปเลยนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมนี่คือกองทัพของเรา ARBS ทั้งหมดนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าตอนนี้ เรากองทัพของพวกแคมเมล่าแล้วก็ Speaker แล้วก็ TV Man นะครับกำลังส่งคนไปเจรจานะครับนะก็คือไอ้หมอนี่ซึ่งไอ้หมอนี่ครับก็ใช้เวลาเดินนานมาก
กระดึบ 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 กระดึบกระดึบ
ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าชาติไหนมันจะถึงนะฮะดูดิ
เฮ้ยพวกแกนะยอมแพ้ซะหน่อยดีพวกเรามีกำลังที่โหดมากกว่าและเก่งมากกว่า
นี่มึงคุยกับเขาแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่คือท่าอะไรเนี่ยท่าเจรจาอะไรไงวะเนี่ยเอ้ยแล้วมึงจะเดินไปไหนอะเลยพวกนี้แบบ
โอ้อะไรเนี่ยไอ้นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ยดูมันสิเฮ้ยแกจะเหยียบไอ้เจ้า ตุนปากเป็ดกูแล้วนั่นน่ะเฮ้ย
อ้าวแม่งรอดไปเลย ตุนปากเป็ดบอก
เฮ้ยไอ้ตัวนี้มันทำบ้าอะไรของมันวะเนี่ยไอ้ มันลอดตัวฉันไปอย่างหน้าด้านเฉยๆเลยนะเนี่ย
เอาล่ะเอาเป็นว่าไอ้พวกนี้นะครับนะเป็นพวกเดียวกันละกันพวกมันมีจุดมุ่งหมายนะครับนะนั่นก็คือการวิ่งนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่า ไอ้พวกนี้มันจะวิ่งไหมไม่รู้น่าจะไม่วิ่งว่ะดูทรงแล้ว เฮ้ยเอาละขอใหม่นะครับนะซึ่งการแข่งขันนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันวิ่งนะครับนะไปจุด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 เส้นชัยตรงนู้นนะฮะ ซึ่งในการแข่งขันก็จะมีเหล่าพวก Camera Titan Sonar Titan TV Titan แล้วก็หมูเด้งก็มาด้วยนะครับนะบอกว่าหมูเด้งบอกขอแก้มือครับโอเคแล้วก็ตัวละครอื่นๆนะฮะส่วนไอ้หมอนี่ก็ตีเนียนนะฮะแบบว่ากระดืบกระดืบคงไม่มีใครเห็นหรอกมั้งว่าเราโกงดูมันดิ แม่งโคตรมึนเลยตัวละครนี้อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมมาดูกัน1 2ลุยเอาเราพวกเราวิ่งมาแล้วนะครับนะเกิดการแข่งขันกันแล้วไป โอ้โหตัวละครไหนวิ่งเร็วสุดนะครับรู้สึกว่าจะเป็น โดรนเฮลิคอปเตอร์ของพวกเหล่ากองทัพ Speaker ว่านะฮะซึ่งตอนแรกนะครับจะผ่านจุดตรงนี้ได้หรือเปล่านั่นก็คือจุดกล่องสีแดงนะครับนะความสูงอยู่ที่ประมาณ1 เมตรเลยดูซิว่าพวกนี้จะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับโอ้โหแค่นี้พวกมันก็ไม่ผ่านกันแล้วนะฮะดูดิเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เดินชนเลยว่ะนะครับเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเฮ้ยโซน่าไม่โซน่าตกโอ้มึงเดินตกอย่างนี้มึงไม่ฉลาดเอาซะเลยเอาแล้วเอาแล้วนะครับตอนนี้เฮลิคอปเตอร์นำโดเลยนะครับนะแล้วต่อมาก็เป็น Titan Speaker ตามด้วย Titan Camera แล้วก็ตัวอื่นนะครับนะกำลังวิ่งมาอย่างดุเดือดส่วน TV Man มึงช้าสุดเลยแล้วก็ตามด้วยหมูเด้งหมูเด้งบอก
หนูเด้งไม่เร็วที่สุดแล้วครับ
หมูเด้งตามเข้าไปให้ทัน
ครับผม
เฮลิคอปเตอร์แม่งสูสีแล้วว่าสูสีกับเจ้า Camera คิริโตะนะครับนะเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยตอนนี้คิริโตะแม่งแซงว่าโอ้ฉันจะไปจับหมูก่อนฉันจะได้เป็นเจ้าของหมูเด้ง <laughs> วิ่งหนีมาแล้วหมูเด้งหมูเด้งวิ่งหนีมันมาแล้วโอ้ไอหมูเด้งอยู่ตรงนี้นะเว้ยโอ้ฉันจะฟาดแกให้โดนเดี๋ยวข้าหมูเด้งวิ่งไปหมูเด้งกูรู้มึงทำได้หมูเด้งมันดักหน้ากันแล้วหมูเด้งลงแบบดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอลโอ้ชิบหายจากนี้ก็มีไม่เร็วดิจิตอล
โอ้ตายแล้วหมูเด้งกูจะรอดไหมเนี่ยโอ้ไม่ไม่หมูเด้งหมูเด้งไม่ไม่แกต้องวิ่งต่อไปแล้วเข้าไอ้ด้านบนมันมี missile มันยิงแกแน่ถ้ามันล็อกเป้าได้เนี่ยชิบหายแล้วเอาคิริโตะกูตกนะครับนะโอเคเสร็จไปหนึ่งโอเคแต่ไม่รอดไอ้ Titan Speaker แน่นอนโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เอาละท่านผู้ชมต่อมาให้มันเจอกับตูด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 พวกเราแก๊งบางระจันลุยมัน มาดิชนแหลกนะครับน้ำแม่งมาสู้กับเลเซอร์ของชนะ เละ เละตุเปะ เอาหมาแม่งก็ยังใจสู้เนี่ยเอาดิ หมาโดนเตะเรียบร้อยตายนะครับโอ้ไอพวกนี้บอกโอ้
ไอพวกนี้ใช้แค่ไม้ดูดซ่วมก็ชนะมันได้แล้วไม่เห็นจะยากเลยนี่แน่ฟาดไปเตะไอพวกม้าโง่พวกนี้
เอาละนะผู้ชมต่อมาลองให้มันเจอกับก็อดซิลล่าดูไหมเวอร์ชั่นเวิร์กช็อปดูนะครับไอพวกนี้โอ้โหชิบหายแล้วตัวใหญ่กับมันต้องเยอะนะฮะ
เอาล่ะแต่พวกเราสู้ตายรุยมันโอ้โห ก็อดซิลล่าแม่งโอ้ตัวบ้าอะไรวะเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นนะครับเนาะ
ไอพวกกระจิวหลิวพวกนี้ จะทำอะไรฉันอย่างนั้นเหรอ
ผมขอสู้ตายครับนี่นะเลเซอร์ของ Cameraman
ดิยิงเข้าไปเฮลิคอปเตอร์สู้มันได้โอ้โหทำอะไรก็ทำมันไม่เข้านะครับเพราะตัวมันเป็นเหล็กหมดเลยอะตัวเวิร์กช็อปดูดิ แล้วหมูเด้งกูทำอะไรวะน่ะ
ผมขอสู้ตายเพื่อ Cameraman
โอ้ ท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมหลายคนนะครับอาจจะคิดถึงเจ้าก็อดซิลล่านะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าท่านผู้ชมกลับไปดูได้นะ EP ก่อนๆของ ARBS นี่ผมเคยเล่นก็อดซิลล่านะครับแต่มันไม่ใช่เวอร์ชันอะไรแบบนี้หรอกซึ่งเวอร์ชันนี้มันค่อนข้างบ้าบอหน่อยนะฮะโอเคเอาละเราจะให้มันสู้กับเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้ไปเลย มาแล้วครับเอ๊ะโอ๊ยตัวอ่อน
โอ้พวกเราจัดการก็อดซิลล่าตัวอ่อนนี่ซะ
มาแล้วครับก็อดซิลล่า
ดูดิรอดูมันพ่นไฟมันจะพ่นไหมพ่นไหมอ้าวตัวอ่อนอ้าวไม่ได้เริ่มทำอะไรอ้าว ท่านผู้ชมก่อนจบกันไปนะครับผมอยากให้เหล่าไททันไม่ว่าจะเป็นโซน่าแคมเมล่าทีวี Speaker นะครับเจอกับ
พวกเราคือสัตว์ในตำนานเมกาโลดอนไอ้นี่ชื่ออะไรไม่รู้จระเข้ยักษ์ละกันไททันโอโบอาแล้วก็ ไอ้นี่ชื่ออะไรสักอย่าง
ลุยเอาแล้วนะครับนะตัวเต็งน่ะน่าจะเป็นเมกาโลดอนนะครับเพราะว่าเมกาโลดอนนี่เดือดอุ้ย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 ไอ้นี่พุ่งไปเลยนะครับไดโนเสาร์ยังไงยังไงเอาพุ่งแรงเกินไปเอา สะดุดโอ้ยมาซะดีเลยนะครับนะอ่ะส่วนตัวอื่นเป็นไงอ้าวเมกาโลดอนกูตายอ้าวไอ้นี่ก็ตายโอ้ไม่มีใครโหดสักคนเลยอ้าวไททันโอโบอาโอ้ตัวใหญ่เฉยๆนะครับส่วนไอ้บอดี้
โอ้สวัสดีครับผมเป็นจระเข้ที่ตัวใหญ่เฉยๆครับผมคอยให้แม่เอาอาหารให้ผมครับผมเดินไม่ได้จริงๆแล้วตัวผมใหญ่เกินไป
ท่านผู้ชมมันเดินไม่ได้นะครับตัวมันใหญ่เกินไปโอ้ตายแอะโอ้ชีวิตนะครับ โอเคเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเล่น EP หน้ากับพวก skibidi แล้วกันนะฮะโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ